สยามมนุสติใครรานใครรุกดาวแดนไทยไทยรบจนสุดใจขาดดินเสียเนื้อเลือดหลังไหลยอมสละ สิน้นแลเสียทีไปเสียสิน้นชื่อกองเกียรติงามหากเสียมยังอยู่ยังยืนยงเราก็เหมือนอยู่คง ชีบด้วยหากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้หรือเราก็เหมือนหมดหมวยหมดสินส้นสกุลไทย